ครับก็
เพราะเขาเขียนเพื่อให้ตีความเข้าข้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะ ทำตามสัญญานะคะ เรื่องว่ากระโดกเท้าไม่ได้เนี่ยพี่ทำยังไง พี่ใช้ตัวนี้ค่ะ เนี่ย โอ้พี่ใส่ผิด อ่ะ ต้องเอาด้านที่มีสายมันนี่เนาะ ทุกคนก็อาจจะรู้จักตัวนี้เนาะ ก็เห็นใช้กันเกิด อ่ะเอาเท้าเหยียบไปเอาส้นใส่ตรงนี้นะ ผูกไม่ยากค่ะ ผูกเอาอันนี้รอบขา รัดข้อเท้าไว้ แล้วก็ปลายมันก็อยู่อย่างนี้เนาะ ให้ปลายเท้า ยื่นเหยียบอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นสายธรรมดา สำหรับเราดึงขึ้นแบบนี้เนาะ เหยียดไป เราปล่อยเยอะ ปล่อยได้นะคะ เราจะ จิกปลายเท้าขึ้นกระดกส้นอะไร ก็ทำได้ พี่ถ่ายเองเนาะ มันก็ลำบากหน่อย โอเคนะคะ ไม่เห็นทั้งตัวนะ เอาเน้นเห็นขาเนาะ ขาอีกข้าง ขาข้างดีก็ต้องเหยียดไปนะคะ ขาข้างนี้ก็ยกขึ้น อย่างนี้เห็นไหมคะ มันจะดึงปลายเท้าเรา กระดกเท้า เหยียดลงไป แล้วก็จิกปลายเท้าลง กดปลายเท้าลง ดึงปลายเท้าขึ้น กดปลายเท้าลง ดึงปลายเท้าขึ้น เดี๋ยวนะคะเลื่อนกล้องนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เวลาลงอย่างนี้พี่ก็กดปลายเท้าลงเหมือนเรา มันจะปวดมากเลย กดปลายเท้าลง แต่มือเราไม่ปล่อยสายนี้นะ สายนี้มันมีให้เราจับ แล้วก็ดึงขึ้น บางทีก็ใช้ถีบอย่างนี้เนาะ มันมีคลิปสอนการใช้นะ แต่ว่าอันนี้พี่ก็ทำอย่างเงี้ย แล้วมันก็หายปวดน่องแถวนี้ เนี่ยค่ะ พี่สั่งซื้อมาจากเมืองจีนเนาะ AliExpress น่ะ ใช้เวลาหกสิบวัน ก็เคยสั่งซื้อทีละสิบตัว มันก็ได้ราคาถูกหน่อย แล้วก็แชร์กันออกค่าใช้จ่าย ตอนนี้เหลืออยู่ในสต็อกอยู่สองชิ้นมั้ง มีหลายคนซื้อไปไม่รู้ทำหรือเปล่า เราจะไปซื้ออุปกรณ์แล้วเอามานั่งมองไว้เฉยๆ มันก็ไม่หายหรอกค่ะ มันต้องใช้ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงขึ้นดึงขาเราขึ้นปกติมันไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม อันนี้ขาดี อันนี้ขาไม่แข็งแรง มือมือเราดึงอยู่นะคะ มันมีสายอยู่ เราดึงได้สูงสุดเลย ค่ะ แล้วก็เหยียดไปอย่างนี้ ถีบไปอย่างนี้ เนี่ยมันก็มันก็ได้ทั้งกระดกเท้า กดไปเท้าลง เลือดจะรู้สึกเลยค่ะว่ามันปวดแล้วมันชาแต่ว่าเส้นมันที่ตึงๆอ่ะ มันก็จะคลายนะคะ อย่างนี้เนาะจากนั้นพี่ก็จะเขย่งบ้างนะคะ อันนี้เห็นไหมมันจะมันจะมีที่เราให้เราจับได้หลายอย่าง ดึงขาขึ้นพยายามอย่างที่สุดเนอกกล้องมันก็จำกัดจริง พี่นอนได้แค่อ่ะสมมติพี่ไม่ใส่อะไรพวกเนี้ย ขาพี่อ่ะ มันใช้ได้ไหมอ่ะพี่จะถอดออกนะคะ มันพันยังไงเนี่ย โอ้ยังแน่นเลย อ่ะพี่เอาออก ถามว่าขาพี่อะปกติ ถ้าไม่เนี่ยเนาะเราก็เอาขาดีเนี่ยเอารองไว้ข้างล่าง แล้วก็ยกน้ำหนักให้ขาไม่ดีมันขึ้น หัวเราก็เกร็งท้องขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นการเหมือนซิทอัพอะ ซิทอัพ ได้วันละเล็กละน้อยก็โอเคอยู่นะคะ คือทำยังไงให้ร่างกายเคลื่อนไหวอะ ทำไปเรื่อย โอเคค่ะ ตอนนี้หกโมงเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้